เครื่องดื่มประโยชน์พอๆกับการกินโสม แถมหาซื้อง่ายและอร่อยมากด้วยนะคะ รู้หรือไม่การดื่มน้ำ3ชนิดในตอนเช้า ประโยชน์เทียบเท่ากับการกินโสมหรือรังนก ทั้งยังช่วยลดน้ำตาลในเลือด บำรุงตับบำรุงไตได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยล่ะค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่หลายๆคนชื่นชอบ ที่สำคัญคืออุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุ อีกทั้งยังมีปริมาณน้ำตาลต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน จากการศึกษาพบว่าน้ำประเภทนี้มีโพแทสเซียม แมงกานีส แมกนีเซียม วิตามินซี แอลคาร์จินีน ในระดับที่สูง ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลิน จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก นอกจากนี้น้ำมะพร้าวยังมีความสามารถในการปรับปรุงความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายของโรคเบาหวาน เส้นประสาทและโรคไตด้วยค่ะ น้ำมะพร้าวไม่เพียงแต่ดีต่อน้ำตาลในเลือดเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ดีต่อตับและไตอีกด้วย เพราะประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด ที่มีฤทธิ์ทำให้ตับเย็นลง เพิ่มการเผาผลาญ ช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้น และน้ำมะพร้าวยังถูกระบุว่าเป็นเครื่องดื่มขับปัสสาวะ ซึ่งช่วยทำความสะอาดทางเดินปัสสาวะ และป้องกันความเสี่ยงนิ่วในไตด้วยล่ะค่ะ ต่อมา น้ำขิง การดื่มน้ำขิงเล็กน้อยทุกวันในตอนเช้าขณะท้องว่าง จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะการลดน้ำตาลในเลือด บำรุงตับและไต ในทางการแพทย์แผนโบราณ ขิงมีรสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณอุ่น นี่ถือว่าเป็นยาอันล้ำค่าที่มีอยู่ในสวน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีได้ประโยชน์จากมันนะคะ จากการศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าการเสริมขิงเข้าไปในมื้ออาหารช่วยเพิ่มความต้านทาน อินซูลิน และอัตราการเผาผลาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภท 2 ขิงสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงช่วยลดอัตราภาวะแทรกซ้อนของไต จากการศึกษาบางชิ้น ขิงยังช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคไตอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เครื่องเทศก็ยังมีสารประกอบที่ช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของแบคทีเรีย เป็นประโยชน์สำหรับไต ในขณะเดียวกัน น้ำขิงก็ยังดีต่อตับเป็นพิเศษอีกด้วย นอกจากจะช่วยป้องกันไขมันสะสมในตับแล้ว น้ำชนิดนี้ยังช่วยสนับสนุนการล้างพิษในตับ และขจัดสารพิษในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้น้ำขิงจะมีรสชาติดีขึ้น หากเติมน้ำผึ้ง การดื่มน้ำขิงทุกเช้าในขณะที่ยังอุ่นๆอยู่ จะช่วยให้สุขภาพดีได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สุดท้าย น้ำมะนาว เครื่องดื่มที่ทำง่ายที่สุดแต่ว่ามีประโยชน์มากก็คือน้ำมะนาว เนื่องจากปริมาณกรดในมะนาวจะช่วยขจัดสารส่วนเกินออกจากร่างกาย หลังจากการทำงานของระบบย่อยอาหารมาทั้งคืน นอกจากนี้สารอาหารในมะนาวยังช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารให้ทำงานในตอนเช้าด้วยค่ะ และก็ยังช่วยให้ตับสะอาดอีกด้วยนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆสักแก้วในตอนเช้า จะช่วยเพิ่มการทำงานของตับ กำจัดสารพิษที่สะสมอยู่ในน้ำดี กระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะหดตัว และช่วยดันน้ำดีเข้าสู่ลำไส้เล็ก ด้วยกลไกนี้ สารพิษจึงถูกกำจัดออกจากร่างกาย ด้วยวิธีที่ดีที่สุด ผลการศึกษาอื่นๆ ก็ยังแสดงให้เห็นว่า น้ำมะนาวเป็นเครื่องดื่มที่ดีสำหรับไต สารอาหารในน้ำมะนาวจะช่วยกำจัดสารพิษ ยับยั้งปฏิกิริยาการอักเสบในไต ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ และช่วยให้ไตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์นี้เกิดจากการที่น้ำมะนาวมีกรดซิเตรต ในการวิจัย พบว่าการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำมีผลอย่างมากในการป้องกันการเกิดนิ่วในไต และทางเดินปัสสาวะ การศึกษาอีกชิ้นหนึ่งก็ยังแสดงให้เห็นว่าน้ำมะนาวเพียงแค่ครึ่งถ้วยต่อวัน สามารถให้กรดซิตริกเพียงพอเพื่อช่วยในการที่จะทำให้เกิดนิ่วในผู้ที่มีอยู่แล้ว นอกจากนี้ตามที่สมาคมโรคเบาหวานแห่งอเมริการะบุว่าน้ำมะนาวยังเป็นเครื่องดื่มที่ดีมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานอีกด้วยนะคะ เหตุผลก็คือเนื่องจากมะนาวมีดัชนีน้ำตาลในเลือดค่อนข้างต่ำและมีเส้นใยที่ละลายน้ำได้สูง จึงทำให้กระบวนการย่อยอาหารช้าลง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีด้วยค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานจึงสามารถดื่มเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่อย่างไรก็ตามควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากดื่มน้ำมะนาวมากเกินไป อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆ ได้อีกมากมายเช่นกันค่ะ